ครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองทามน้อย
พามน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ
ตำบลคำเนียม
โอ
ครับ
้
ตำบลคำเนียมครับ
ครับผม ครับพ่อครับอันผมถามหนะครับอัน อันเป็นหยังคือจังได้เฮ็ดดาวครับ
ดาวนี่เป็นเป็นสัญลักษณ์ของการการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้าครับ
ครับ ครับผม
วันที่ยี่สิบห้าธันวา
ครับ
ก่อน ยังคืออายุจะบอกมั้ง
อืม
เป็น
เป็นสัญลักษณ์
เป็นสัญลักษณ์การเกิดของพระเยซู
เป็นสัญลักษณ์การเกิดของพระเยซูเจ้าอยู่ที่เมืองเบธเลเฮมประเทศอิสราเอล
โอ้ครับผม
มันจะตอนตอนพระเยซูเจ้าเกิดมันจะมีดาวอยู่ดวงหนึ่ง
ครับ
มาปรากฏให้ให้คนเห็น
ครับ อ
เขาก็เลืยเอาสัญลักษณ์ของดาวนี้มามาทำมาแห่ด้วย
ม แปลว่าเราจะแห่วันที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ทางอำเภอเขาเขาขอให้เป็นวันที่สิบห้า
วันศุกร์เนี่ย
ไปร่วมเป็นงานงาน
สิบห้าแห่อยู่กันทล่มบ่ครับ
ครับงานงานหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีของอำเภอครับ
เป็นงานงานเกษตรงานเกษตรซื้อครับ
โอ้
ที่แห่จริงๆ
ครับ
แต่จริงๆก็วันที่ยี่สิบสี่
เนี่ยมันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม
ยี่สาม
สามสาม
ยี่สามยี่
ยี่สิบสาม
สาม ค่ะ
ครับครับ
แห่อยู่ในบ้านเฮานี่บ่
แม่บ้านเฮานี่
ในบ้านจะไปจัดไปไป
ครับ
อ๋อ
แห่ที่อำเภอครับ
ยี่สิบสามบ่ครับ
ค่ะ
ครับ
แห่ที่อำเภอ
ครับ
ครับที่อำเภอ
แห่ในหมู่บ้านเราเดี๋ยวแห่ไหม
ก็แห่เหมือนกันค่ะ
ยี่สิบสามครับมาแห่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแห่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
สิบห้าแห่ที่อำเภอ
ค่ะ
ครับ
บ่ายสอง อ่า
ค่ะค่ะ
<clears throat> ประมาณนี้แล้วก็แห่ที่
ประมาณนั่นแหละ
น้องทาม
หนองทามวันที่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามธันวาคม
ค่ะ
ดาวดาวทั้งหมดเนี่ยมีอยู่เจ็ดดวงครับที่ทำแบบนี้แต่ว่าดวงนี่ดวงเดียวนี่ทางอำเภอขอให้ไปแห่ร่วมงาน
เจ็ดดวงเนาะครับ ครับ อืม
งานร้อยยี่สิบหกปีของอำเภอกันทรารมย์
โอ้ครับ
ของดีแต่ละตำบลก็จะ แต่ละตำบลสิมีอยากอย่างยังดีๆก็ไปร่วมกันในหมู่วันที่สิบห้านี่ครับ
อืมครับผม
ครับ
บ้านนี้ยังก่อนลืมซื้อบ้านแล้วครับ
บ้านหนองทามน้อย
บ้านหนองทามน้อยครับ
ตำบลคำเนียมอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับตัวต่ำๆทั้งอันไม่ขอบเอา
แต่ป้ายมันนะคะป้ายข้างล่างนะนั่นน่ะน้องทำหน่อย
นี่ครับบ้านหนองทามหน่อยโอ
บ้านหนอง้ทามน้อย
ครับพี่น้อง นี่ครับ
มันก็สัตว์ปานนี้
โอ้แต่งามปานนี้ล่ะ
เป็นสัญลักษณ์ของการมาบังเกิดของพระเยซูเจ้า
โอ้ย ครับผม สวยงามมากๆเลยครับ ในวันในวันที่
คริสต์มาสวันที่ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้านะครับ
อันนี้อันนี้จะเข้าทำร่วมืงานกับอำเภอก่อนวันนี้ดวงนี้
อ ม อันนี้เนี่ยจะไปร่วมงานกับอำเภอนะครับวันที่สิบห้าก่อน
ครับยี่สิบห้า วันที่สิบห้าก่อน
<coughs> อ่า
แล้ววันที่ยี่สิบสามจะเป็นแห่ใหญ่ขบวน
ยี่สิบ ยี่สิบสามแห่
แห่ที่ในหมู่บ้านเราเนาะครับ
ใหญ่
แห่
ที่อำเภอ
ยี่สิบสามก็แห่ที่อำเภอ
เที่ที่ ที่อำเภอเลย
สิบห้าก็แห่ที่อำเภอ
ครับ
อ๋อ
แต่ว่ามีแค่แค่ดวงเดียวสิบห้าดวงเดียว
สิบห้ามีดวงเดียว
ครับตัวยี่สิบสามมีเจ็ด
ยี่สิบสามมีเจ็ดดวง
ครับ
อื
เหตุที่สิบห้ามีดวงเดียวเพราะว่าไปร่วมงานของดี
ม
เออของดี
ศรีกันทรารม
โอ้ครับพี่น้อง
สีกันทรลม
นี่นะครับ แต่ก่อนก็เคยเห็นอยู่แต่บ้านทะเลสกลนคร
ไปกินก่อน
ก็ได้มีแนวคิดมาจากเพิ่นพุ่นละ
อ่าอ๋อครับผม
เพิ่นผ้าเฮ็ดก่อนหมู่ก็ได้เฮ็ดน้ำเพิ่น
โอ้ครับผม มาซอยกันเนาะครับ
ครับซอยกันหลายคนครับ
เป็นบุญเป็นบุญครับโอ้พระเจ้าอวยพรให้
มัน
ลูกหลานมาได้หมดนี่
มันมันดีมันดีหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
เฮ็ดดาวเนี่ยก็เศรษฐกิจสะพัดหลายเติบอยู่เลย
โอ้ครับผม
ดวงนี้ถ้าเริ่มเริ่มต้นเลยเนี่ยประมาณหกหมื่นไปได้ครับจะค่อยแล้ว
ดวงนี่บ่ครับ
ครับ
ประมาณหกหมื่นกว่าบาท
อ๋
ร่วม
ค่า
มันบ่
เบ็ดเสร็จ
ไฟ
หน่อยเลย
อ
ค่านั่นค่านี่มันสิปะทะ
เอ้ย sing Happy Birthday พออกันนะ
อืม
มันเฮ็ดให้เศรษฐกิจสะพัดนำเด้
มาแต่ใส่กัน
อืมครับ นี่แหละครับก็เชิญชวนนะครับท่านที่ดูคลิป
เอาไปอีตน
นี้ก็มาชมแห่ดาวที่ศรีสะเกษนะครับที่ อำเภอกันทรารมย์นะครับ
กันทราดม
อ่ากันทราลมกันทรารมย์นะครับเนี่ย
ครับ กันทรารม
นี่วันที่
ศรีสะเกษครับ
แห่อีหลีอีหลอครับก็คือวันที่ยี่สิบสาม
ครับผม
อยู่ในตัวอำเภอกันทรารมย์ นะครับพี่น้อง
แต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าธันวาเนี่ยเป็นมือเฉลิมฉลองจริงๆเพิ่นมันแห่บ่ได้ก็เลยแห่ก่อนครับ
โอ้วันที่ยี่สิบห้าก็จะจอดจอดจอดไว้ที่วัดบ่ครับ
จอดวัด
การจอดไปที่วัดหลายหลาย้จนถึงปี
โอ
วัดไป
ใหม่ครับ
ชื่อชื่อวัดอะไรนะครับ
วัดนักบุญยอแซฟค่ะ
วัดนักบุญยอแซฟบ้านหนองทามน้อยครับ
โอเควัดนักบุญยอแซฟนะครับบ้านหนองทามน้อย
นักบุญยอแซฟ
โอ้ยขอทาไว้กับคุณ
เซนต์โยเซฟนะครับ
เพียงโยเซฟหนองทามน้อยถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนาะ
เซนต์โยเซฟหนองทามน้อยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพามาเบิง ดาวครับพี่น้องนี่อยู่ศรีสะเกษก็มีให้เบิงคือกันครับ
ย่อความใจอยู่ของกันไม่ย่อกัน
นี่ครับ เป็นชุมชนที่ นับถือคริสต์นะครับ
นี่ครับคุณนี่เป็นสร้างสร้างประจำด้วยครับสร้างไงครับฝีมือครับ
โอ้บอกครับ
สร้างเต้าครับสร้างเต้า
โอ้กวางเลียนเดียนะครับนี่เนาะมีสองตัว
คนนี้แหละค่ะประดิษฐ์ดาว
ครับ
คนอื่น
คนนี้แหละครับเป็นเป็นคน
ในวันงานเนี่ยจะมีนางฟ้ามานั่งในรถไหม
มีค่ะ
มีครับมีครับ
โอ้มีลูกอมแจกไหมครับ มีวานขนมบ่
เออ
ค่ะ
มีครับ
ค่ะ
อ๋อ
นี่นี่สัตว์คอดังอยู่นี่
ครับนี่บ่ครับซันตาคลอส
แต่งตัวเป็นซานตาคลอสด้วยครับ
โอ้
วันนั้นจะแต่งตัวเป็นซานตาคลอสก็จะว่า
โอ้ต้องไปย้อมคิ้วอีกบ่ครับ
แจก มันมันขาวเลยดิครับ
โอ้
ซานตาคลอสนี่คิ้วขาวอยู่แล้วครับ
บ้านหนองท่ามน้อยครับพี่น้องบ้านหนองท่ามน้อย
แมนครับบ้านหนองท่ามหน่อยอำเภอกันทรตำบลคำดีอำเภอกันทรม
จักโคครัวเรือนครับทั้งหมด จัก
สามร้อยเจ็ดสิบหกขวดเป็นสองหมื่น
สามร้อยเจ็ดสิบหกครัวเรือนนี่นับถือคริสต์หมดเลยเนาะครับโอ
แมนครับทั้งหมดเลยครั้บ
ครับผม
เป็นคาทอลิก
เป็นคาทอลิกเนาะครับ
ครับ
คาทอลิก
นิกายนิกายโรมันแคทอลิก
ครับ
ฮะ
โอ้ครับผมนี่
เจ็ดหมื่น
ผมก็เพิ่งหูจัก
มีดีมีเจ็ดดวง
เพิ่งผ่านมานะครับ
จะครบร้อยปีครับปีนี้ครับ
ปีหน้าครับ
ปีหน้าจะฉลอง
โอ้
ฉลองร้อยปีปีหน้านี่
โอ
ครบหนึ่งร้อยปีตั้ง้บ้าน
ครับ ปีหน้านี่ครบหนึ่งร้อยปีปีนี้ที่เก้าสิบเก้าปี
ครับผม
เออ
ใช่
ในการตั้งหมู่บ้านหนองทามน้อย
ครับผม
เลขสวยเลยค่ะเก้าเก้า
โอ้เก่าเก่าเนาะ
เก้าเก้าเลขสวย
นี่แหละครับซันตาคลอสครับ
จะเฉลิมฉลองแล้ว
ครับ
ร้อยปีอีกไม่นานครับ
วันนี้นี่พามาดูหนึ่งดวงแต่ถ้ามาวันที่ยี่สิบสามที่ในตัวอำเภอใช่ไหมครับ
จะมีเจ็ดดวงครับ
จะมีเจ็ดดวงเนาะอลังการดาวบนดิน
ครับ
นะครับมีเจ็ดดวงครับเฉลิมฉลอง
โอ้ยถ้าเสียเสือจงหันปีหน้าเสียเสือคุณพ่อว่าจะกันถล่มอีกดวงหนึ่งเสียเสือคือโจโหอยู่หัน
ครับ
แมนได้คือกัน
เป็นแปดดวง ครับ
เสียเสือครับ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 
เป็นในตัวอำเภอกับมีคนเป็นคาทอลิกไปอาศัยอยู่คือกันนะครับ
โอ
ไปจากบ้านเท่านี้ล่ะไป้ค้าขายอยู่คุณ
ครับ กวาง เส้นเดียสองตัวครับ นะครับ ก็สิฮอดมือนั่นนะครับก็สิมี เอ่ออิหยังก็มีคอกม้ามีหยังแม่นบ่ครับ
มีหลายๆอย่างคนนี้ครับสิแต่งงามคนนี้หลาย
เออ ครับพระกุมาร
ทำพระกุมารก็มีครับทั้งหลังครับ
ครับ ทำพระกุมารเนาะครับเขาเอิ้นครับแม่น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 
เออพระกุมารเนี่ยพระเยซูเจ้าที่พระกุมาร
ครับโอ้พาไปเบิ่งพาไปเบิ่งซันตาคลอสพาไปเบิ่งครับ
ครับผม
ลุงซันตา
นี่ไงถ้ำบนหัว
อ๋อ
พระเยซูเจ้าทรงบังเกิดอยู่ในถ้ำเลี้ยงสัตว์ครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงที่เข้ามาจดทะเบียนสมรสเออขึ้นทะเบียนราษฎร์อยู่กรุงเยรูซาเล็มสมัยนั้น ห้องโรงแรมมันเต็มหมด
ครับ
พระนางมารีกับนักบุญโยเซฟ
ครับ
ใกล้จะคลอดก็เลยไปไปอาศัยอยู่ในถ้ำเลี้ยงสัตว์
อ๋ออยู่ในถ้ำเลี้ยงสัตว์
พอดีคลอดพระเยซูเจ้ามา วันนั้นแหละ
อ๋อ เป็นแกะเนาะครับ ผมนึกว่าเป็นม้า
ครับเป็นแกะครับ
แกะโอ้ขอโทษ
ครับผม
เอฟ ซี ด้วยเป็นแกะนะครับ ไม่ใช่เป็นม้า
ครับผมแกะไม่ใช่แพะ
อืม กวางเรนเดียร์เนาะครับ
ครับอันนี้กวางเรนเดียร์
อืม เป็นสัญลักษณ์
ครับผมนี่ก็สิติดไฟติดยังใส่ก็สิประดับประดาหลายตรงนี้มันทันแล้วนะครับ
ครับ คือเบื้องต้นเนี่ยเบิดไปแล้วหกหมื่น
ประมาณห้าหกหมื่นแต่ละดวงครับ
ประมาณหกหมื่นโอ้ ครับพี่น้อง
เบิดหลาย
นี่ล่ะ อยู่ศรีสะเกษก็มีกันทรารมย์
ครับผม
ครับพี่น้อง
แต่กี้ก็อยู่บรรทะเลเพิ่นพากันเฮ็ดก่อนบัดก็เลย
อ๋อครับ
ก็เฮ็ดนำเพิ่นก็ ก็สาขาเดียวกันเหรอรับที่นำกันเดียวเดียวกันครับ
ครับเป็นโรมันคาทอลิกนะครับอ๋อ
ใช่ครับโรมันคาทอลิก
ครับผม ถือว่าเป็นบุญใหญ่บ้านเฮาเนาะ
แม่นครับ
ครับ โอ้ ครับขอบคุณครับ
ทุกปีครับปีละ
วัดนักบุญโยเซฟ
วัดนักบุญโยเซฟบ้านหนองขามน้อย
อืม ครับ
อำเภอกันทรมจังหวัดศรีสะเกษ
อืม ฮอดมื้อนั้นผมสิมาเก็บมารับของขวัญเด้อครับ
ได้ครับ
นี่สิเอากระสอบมาใส่ของขวัญเด้อ
โอ้ยถ้าเป็นถ้าเป็นมาบอกว่าจะขอก็นายกเลยนายกขึ้นมาเรื่อย
ซันตาคลอส โอ้ยบ่ครับอืมบ่เป็นหยังมามื้อนี้ก็ได้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็น เป็นดูแลพวกนี้
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย อืม
พี่กายนี่ช่องช่องช่องสามเนี่ยมันมาถ่าย
บ่ครับ
ครับ ช่องโยมเพื่อนะ
เพิ่นบอกว่าปีที่แล้วช่องสามช่องเจ็ดมาถ่าย แต่ว่าปีนี้ขออนุญาตเป็นช่องจอมกับช่องสะงำเด้อมาถ่ายเนาะ เออ
มันบ่ทันแล้วมันบ่ทัน
มันบ่ทันแล้วเนาะแต่ว่างามงามพี่น้องนี่ครับ
ยังไม่เสร็จเท่าไหร่แต่แต่ก็พอดูได้
นี่ครับ เป็นความสามัคคี
กำลังจะสวยงาม
เป็นความสามัคคีของพี่น้อง ชาวบ้านหนองทามน้อยนะครับซอยกัน
อันนี้ก็สีใส่เป็นต้นต้นคริสต์มาส
อ๋อ
ประดับไฟยังอีกหลายครับ
ครับ
ยังไม่ทันเสร็จ
อืม นี่แหละครับ ผ่านมาผ่านมาเห็น
นี่นี่นี่ก็สิจับผ่าเป็นตามมันอย่างนี้
แต่ว่ามันบ่ดังคือ
อ๋อ
มาทันแล้วนะครับ
คือสกลโอ้บ่ดัง
ครับเครื่องเสียงนี่เอานั่นขึ้นมาติดเลยบ่ครับ
เครื่องตั้งไฟมาตั้งได้หนีครับนี่เครื่องตั้งไฟตัวนี้
โอ้ครับผม ครับ เปิดเพลงไปเนาะครับ
แม่นครับ
โอ้ ครับผมพี่น้อง แต่ก่อนเห็นแต่อยู่สกล แต่ว่ามื้อนี้ศรีสะเกษก็มีพี่น้อง
สกลนครนี่ก็เฮ็ดมาโดนแล้วล่ะ
เออ
ก็ได้ต้นแบบมาจากเพื่อนนั่นแล้วก็ไม่เฮ็ด
เนาะครับ โอ้ พระเจ้าอวยพรครับ
ครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ
ครับ
ครับ มื้อนี้มาเบิ่งความสามัคคีของพี่น้อง ชาวหนองทามน้อย
ครับผม
ฮอดมื้ออีหลี คุณตาสิไปเป็นสิเป็นซันตาคลอสเอง
ครับผม แมนครับ
นี่แหละครับ นี่ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีคร
ครับครับขอบคุณครับ
ับ